การขาดแคลนบุคลากรที่มีฝีมือดี นับเป็นหนึ่งในปัญหาที่ท้าทายองค์กรที่กำลังเติบโตอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะผู้สมัครงานที่มีทักษะความสามารถดีๆ ก็ย่อมเป็นธรรมดาแล้วครับที่องค์กรทั้งหลายก็หากมีทำงานอยู่ด้วยเนี่ยก็อยากจะธำรงรักษาหรือว่า retain ไว้ไม่ให้ลาออกไปร่วมงานกับองค์กรอื่นได้ง่ายๆนะฮะ ขณะที่ องค์กรที่ต้องการคนทำงานที่มากฝีมือเข้ามาร่วมงานเนี่ยกลับดูเหมือน ไม่ได้ลดความต้องการลงไปเลยแต่อย่างใดนะครับ องค์กรน้อยใหญ่จึง ต่างต้องพยายามคิดอ่านค้นหาวิธี ค้นหามาตรการที่จะนำมาดึงดูดให้คนมีฝีมือเข้ามาร่วมงานกันมาก เกิดคำหนึ่งที่เรียกว่าการแย่งชิงคนเก่ง คือคนที่มีฝีมือดี คนที่มีพฤติกรรมในการทำงานที่มันเหมาะสม เข้ามาร่วมงานกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จะได้ยินคำนี้บ่อยมากนั่นเองนะฮะ6วิธีการต่อไปนี้แหละครับ คือสิ่งที่ผมพบเห็นจากการที่องค์กรหลาย ๆ แห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐเอกชน ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือองค์กรชั้นนำขนาดใหญ่ พยายามที่จะลงมือทำเพื่อให้เป็น สิ่งดึงดูดผู้สมัครงานที่มากฝีมือเข้ามาสมัครงาน ลดทอนปัญหาของการ ไม่มีผู้สมัครงานฝีมือดีมาร่วมงานนะครับ มาลองเรียนรู้กันนะครับ แล้วดูซิว่าไหนจะนำไปปรับใช้ในองค์กรของท่านได้บ้างนะครับ เรื่องแรกครับ offer เต็มพิกัดทั้งเงินเดือนและสวัสดิการครับ องค์กรที่ต้องการจะดึงดูดคนเก่งฝีมือดีเข้ามาทำงานเนี่ย ต้องตระหนักก่อนนะครับว่านอกจากความมั่นคงในอาชีพการงานแล้วเนี่ย สิ่งที่คนเก่งคนที่มากฝีมือเขาต้องการคือเงินเดือนและสวัสดิการที่จูงใจนะครับ หลายองค์กรที่ต้องการดึงดูดผู้สมัครงานแบบนี้เขาก็จะใช้วิธีการ กำหนดเงินเดือนที่ไม่น้อยไปกว่าที่ตลาดแรงงาน หรือที่เรียกว่าเป็นค่ากลางของตลาดแรงงานแต่อย่างใดเลยนะครับ และทุกวันนี้ การจะหาผลสำรวจ P50 ของตลาดของตำแหน่งงานต่างๆ ไม่ว่าจะตำแหน่งใดก็ตามเนี่ยไม่ได้ยากเย็นมากนักนะครับ เพราะก็มีบริษัทที่ปรึกษาต่างๆ เช่น Korn Ferry เช่น Manpower อย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ทำรายงานผลการสำรวจ เผยแพร่ไว้ในช่องทาง เผยแพร่ไว้ในอินเทอร์เน็ต ซึ่งสามารถค้นหาได้ไม่ยากมากนักนะครับลำพัง HR สามารถเข้าถึงได้เนี่ย คนที่ เป็นผู้สมัครงาน ก็สามารถเข้าถึงได้เช่นเดียวกัน และความรู้แบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มากเลยสำหรับคนทำงานยุคนี้ที่จะค้นหา หากเขาเกิดความอยากได้ใคร่รู้จริงๆนะครับ ในหลายองค์กรก็จะมีสวัสดิการที่จัดเต็มมากๆนะครับ อย่างเช่น เงินค่าดูแลรักษาบุตรนะครับ ประกันชีวิตประกันสุขภาพของ คนที่เป็นบุตรแล้วก็คู่สมรส ค่าอาหารหรือแม้แต่การเลี้ยงอาหารเที่ยงอาหารเย็น ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาสุขภาพเช่นพวกฟิตเนส อันนี้ไม่นับพวกสวัสดิการพื้นฐานที่มันจำเป็นจะต้องมีตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ เรียกว่าจัดกันมาเต็มเลยเพื่อจะดึงดูด ให้ผู้สมัครงานสบายใจว่า ถ้ามาทำงานมาร่วมงานกับองค์กรเนี่ยจะไม่ต้องกังวลเรื่องสิทธิประโยชน์ พวกนี้ว่าจะน้อยกว่าองค์กรอื่นองค์กรชั้นนำแต่อย่างใด และเราก็จะพบครับว่าบริษัทสตาร์ทอัพหลายแห่งเนี่ยก็ทุ่มทุนสร้าง จัดสวัสดิการแบบจัดเต็มเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็ต้องดึงดูดคนที่มีฝีมือดีออกมาจากองค์กรใหญ่ ในว่าเอาเรื่องของเงินเดือนเอาเรื่องของสวัสดิการเนี่ยมาเป็นจุดขาย เพื่อให้ได้คนเก่งๆมาร่วมงานนั่นเองนะฮะ วิธีที่ 2 ที่ผมเห็นครับคือ โชว์ความพิเศษขององค์กรสักนิดหนึ่งนะครับ หมายถึงโชว์ภาพลักษณ์ขององค์กรที่ดูมั่นคง ตั้งมายาวนานมีผลกำไร เติบโตอย่างต่อเนื่อง โชว์แบรนด์ขององค์กรเพื่อให้ ตลาดแรงงานเห็นได้ชัดเจน หรือบางองค์กรเนี่ยที่ไม่ได้เป็นองค์กรที่ตั้งมายาวนาน ไม่ได้เป็นองค์กรขนาดใหญ่ ที่เอ่ยถึงปุ๊บรับรู้กันทันทีอย่างเงี้ย ก็ใช้วิธีการสร้างแบรนด์ขององค์กรอย่างจริงจังนะฮะ ผ่านสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ ผ่านทาง Facebook เว็บไซต์ของตัวเอง หรือ Line Official Account นะครับ เพื่อให้ แตะตาและเข้าถึงผู้สมัครงานได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นั่นเองนะฮะ วิธีที่ 3 ที่พบคือ การฉายภาพบรรยากาศที่ดีในการทำงานนะครับ โดยเฉพาะ การทำงานที่ใกล้ชิดกันระหว่างผู้บริหารกับพนักงาน บางก็ทำเป็นวิดีโอคลิปนะครับ แนะนำการใช้ชีวิต ในองค์กรให้เห็น ถึงบรรยากาศในการทำงานร่วมกันของคนในองค์กร ซึ่ง ก็มีทั้ง หนักบ้างเบาบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเหมือนเรียลิตี้โชว์ในชีวิตการทำงาน เพื่อให้ผู้สมัครงานได้เห็นว่า เอ้ย เวลาที่เข้ามาทำงานในองค์กรเนี่ยชีวิตมันไม่ได้ชิลๆแบบลันลาเดินเล่นหัวเราะกันทั้งวี่ทั้งวันนะครับ นอกจากนี้หลายๆ องค์กรก็โชว์ให้เห็นถึงบรรยากาศทางกายภาพที่ทันสมัยขององค์กรนะครับ โต๊ะทำงานสถานที่ทำงานห้องทำงาน พวก Facility ต่างๆ เนี่ย มันก็เป็นส่วนดึงดูดให้ผู้สมัครงานเขาเกิดความสนใจ อยากจะสมัครอยากจะร่วมงานกับองค์กรเช่นเดียวกันนะครับ วิธีที่ 4 ครับ ที่พบเห็น อยู่มากเลยขององค์กรชั้นนำนะครับ ก็คือการประชาสัมพันธ์ ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาบุคลากรโดยเฉพาะสารที่แสดงถึง work life integration ซึ่งเป็นเรื่องของความเข้ากันได้แบบเนียนๆระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัวที่องค์กรสนับสนุนนะครับ เรื่องของการพัฒนานับเป็นเรื่องที่ คนยุคใหม่ Gen Y Gen Z ที่จะกลายเป็นคนกลุ่มใหญ่ของแทบทุกองค์กรในอนาคตต้องการหรืออยากเห็นจาก คนที่เป็นนายจ้างแน่นอนนะครับ ความต้องการของคนยุคใหม่เนี่ยไม่ใช่เหมือนกับยุคผมก่อนหน้าที่ ยังไงก็ได้สุดแท้แต่ องค์กรจะเมตตาจัดสรรให้ มีคอร์สฝึกอบรมสักคอร์สหนึ่ง ให้พนักงานน้อยใหญ่ได้เข้าร่วมในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็ถือว่าดีงามมากแล้วนะครับ แต่ในยุคนี้น้องพนักงานที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยเขาอยากเห็นว่า เขาจะเติบโตในอาชีพการงานของเขาได้อย่างไร ดังนั้นเส้นทางการเติบโต หรือ career path ในองค์กรก็จำเป็นจะต้องกำหนดให้ชัดเจน และก็ต้อง มีหลากหลายวิธีการ ที่น่าดึงดูดที่น่าสนใจในการพัฒนาให้เขาได้เป็นคนเก่งคนที่มีฝีมือในการทำงานด้วยนะฮะ ดังนั้นแหละในยุคนี้ การบริหารผลงานหรือเรียกว่า performance management เนี่ย จึงเป็นเรื่องที่นำมานิยมทำกันมากนะครับ เพราะว่าการบริหารผลงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่การประเมินผลไง แต่มันจะต้องเริ่มต้นจากการกำหนดผลงาน กำหนดเป้าหมายผลลัพธ์ในแต่ละปีแต่ละปีนะครับ แล้วก็วางแผนการพัฒนาลูกน้องเป็นรายบุคคล แล้วก็ไปจบกันที่การประเมินผล โดยที่ระหว่างทางของการบริหารผลงานเนี่ย คนที่เป็นหัวหน้าก็จะทำหน้าที่ในการ feedback เพื่อให้ลูกน้องได้เติบโตทั้งความคิด แล้วก็เข้าใจวิธีการปฏิบัติ เข้าใจวิธีการรับมือในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในงานนะครับ หลายองค์กรเนี่ย เขาโชว์ภาพให้เห็นถึงซอฟต์แวร์ที่เป็น Mobile Learning เนาะ หรือว่าการทุ่มทุนสร้างจัดหาคอร์สออนไลน์ให้กับพนักงานได้เรียนรู้กันแบบ anytime anywhere เลยเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดึงดูดมากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วิธีที่ 5 ที่หลายองค์กร เขาทำคือการบอกกล่าวจุดเน้นในการพัฒนาบุคลากรที่เป็นผู้นำเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการนะครับ ท่านคงจะได้ยินหรือคุ้นๆกับคำว่าคนทำงานเนี่ยเข้ามาร่วมงานเพราะว่าชื่อเสียงภาพลักษณ์ขององค์กร แต่ส่วนใหญ่ที่จากไปจากองค์กรคือลาออกไปเนี่ยเพราะ รับหัวหน้าไม่ได้ทนหัวหน้าไม่ไหวนะครับ ผมเชื่อว่าตลาดแรงงาน คนทำงาน ยุคสมัยเนี้ยได้ยินได้ฟังเรื่องแบบนี้มามาก ไม่ว่าจะประสบการณ์ทางตรงของตัวเองหรือประสบการณ์ ของคนอื่นที่มาแชร์ในโลกของโซเชียลมีเดียแปลว่าคนทำงานก็จะมีความคาดหวังแล้วครับว่า เขาอยากจะร่วมงานเขาอยากจะทำงานกับคนที่เป็นหัวหน้าที่ มีภาวะผู้นำ สามารถควบคุมอารมณ์ สามารถที่จะสอนแนะ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ พนักงานได้นะครับ ดังนั้นหากอยากดึงดูดผู้สมัครงานที่ใช่เข้ามาร่วมงานเนี่ยองค์กรคงต้องโชว์สักนิดหนึ่งครับให้เห็นว่าองค์กรของเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากร อย่างไรบ้าง และเรื่องที่สำคัญที่ควรมุ่งเน้นการพัฒนาให้กับคนที่เป็นหัวหน้างานคนที่เป็นผู้จัดการเนี่ยผมคิดว่าคงเป็นเรื่องของทักษะการบริหารคนเนาะหรือ people management skill อะที่จะต้องทำให้แบบเข้มแข็งและจริงจังเลย เพราะ ความรู้ความสามารถในการทำงานเนี่ย ผมว่ามัน no doubt สำหรับคนที่เป็นหัวหน้างานเนาะแต่ถ้า ทักษะความสามารถในการบริหารจัดการให้คนอื่นทำงานเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ มันไม่ได้เป็นทักษะที่ตกติดมาจากประสบการณ์ทำงานของการเป็นลูกน้องแต่อย่างใดนะฮะแต่มันจะต้องบ่มเพาะมันจะต้องฝึกอบรมมันจะต้องให้ความรู้และลองผิดลองถูกพอสมควรและในห้วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พบว่า หลักสูตรฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรของหลายๆองค์กรเลยครับที่โฟกัสไปในเรื่องของการ พัฒนาหัวหน้างานพัฒนาภาวะผู้นำในด้าน soft skill soft side เนี่ย จะเยอะมากเลยนะครับ และถ้าดู recruitment trend ก็จะพบว่าเรื่องของ soft skill เป็นเรื่องใหญ่มากที่องค์กรจะต้องพยายามเฟ้นหาคน ให้ได้ออกมาตาม soft skill อย่างเช่นทักษะการสื่อสารทักษะการประสานความร่วมมือระหว่างกันหรือ collaboration นะครับ การควบคุมอารมณ์หรือว่า emotional control ลักษณะแบบนี้นะครับวิธีการสุดท้ายนะครับที่พบเห็นกันคือ สัมภาษณ์กันได้แม้ไม่ได้เจอกันตัวจริงๆตัวเป็นๆนะครับคือ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมาเป็นประโยชน์ในการคัดกรองผู้สมัครงานอาจจะใช้วิดีโอคอลใช้ video conference หรือว่า Skype คุยกับผู้สมัครงานแบบที่ให้รู้จักกันในเบื้องต้นมากขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจมา สัมภาษณ์กันที่องค์กรนะครับ ซึ่งแน่นอนก็จะเป็นการที่ช่วยให้ ผู้สมัครงานก็ได้ประเมินตนเองแล้วก็ องค์กรเองก็บอกเล่าสิ่งที่คาดหวังตามตำแหน่งงานไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังในทักษะ ความคาดหวังในพฤติกรรมการทำงานใดๆก็แล้วแต่ โดยเฉพาะ ความคาดหวังที่จะต้องมีคุณลักษณะตามค่านิยมขององค์กรหรือตามวัฒนธรรมองค์กร ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิ่งที่หลายๆองค์กรเลยนะครับพยายามจะต้องเฟ้นหาผู้สมัครงานให้ได้ เรียกว่าจะต้องพยายามหาคนทำงานที่มี DNA ในแบบที่องค์กรอยากได้หรือต้องการให้ได้เลย ไม่เช่นนั้นก็จะไม่ได้คนในพิมพ์เดียวกันออกมาเวลาดูแลบริหารจัดการก็อาจจะลำบากแตกต่างกันสักนิดหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับคือ6วิธีการที่พบเห็น จากที่หลายองค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรน้อยใหญ่ เขาพยายามที่จะนำมาใช้เพื่อจะดึงดูดผู้สมัครงานที่ใช่เข้ามาร่วมงานนะครับ องค์กรของท่านอาจจะทำเรื่องต่างๆเหล่านี้ดูแล้วหรืออาจจะยังไม่ได้ทำก็ ไม่ได้เสียหายครับที่จะลองคิดอ่านทำดูหากลองทำดูแล้วมันไม่ค่อยได้ผลก็เลิกทำครับหาวิธีการใหม่ต่อไป มีเคสมีตัวอย่างของหลายองค์กรมากมายที่เราสามารถนำมาเป็นแบบอย่างได้นะครับ สิ่งที่สำคัญมากก็คือการที่ต้องพยายามเรียนรู้ โลกภายนอกที่กว้างกว่าความคุ้นชินของโลกภายในองค์กรของเราเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไว้คอยแจ้งเตือนเวลามี episode อื่นๆตามมาครับลาไปก่อนสวัสดีครับ